ห้างหุ้นส่วนปัตตานีคอมเมอร์เชียลเนี่ย ดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับศูนย์บริการและตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์รถบรรทุกฮีโน่ครับ ถ้าเรา เราสร้างความสุขในการทำงานได้เนี่ย หนึ่งปัญหาที่จะลดไปคือการลดการเข้าออกของของบุคลากร แล้วก็ถ้าทุกคนทำงาน ได้อย่างมีความสุขเนี่ย ก็จะทำให้งานมันออกมาได้ดี
จากการสำรวจครอบครัวมีสุขนะคะ เราก็มาพบกับปัญหาเรื่องเงินนะคะ เราเลยได้จัดโครงการนี้ขึ้นมาค่ะ ชื่อเต็มๆก็คือสวัสดิการพนักงานปัตตานีคอมเมอร์เชียลค่ะ
ได้รับคำแนะนำในการจัดตั้งสหกรณ์ผมก็เลยเรียกฝ่ายหน่วยงานคณะผู้จัดทำนะครับคณะผู้จัดทำก็จะมีอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า คน มาลองคุยกันว่าเรา จะจัดตั้งสหกรณ์นะ
สหกรณ์สวัสดิการจังหวัดเข้ามาให้ความรู้ค่ะ ท่านจะเข้ามาแนะนำวิธีทำวิธีเก็บเงิน วิธีทำเงินกู้
ในส่วนของรายรายรับของเงินเดือนเรามีเรามีประจำอยู่แล้ว พอมีการออมตัวนี้เหมือนกับว่าเป็นการสะสมตัวเงินเพื่อเป็นสวัสดิการให้ลูกอะค่ะลูกกำลังศึกษาอยู่สองคน เป็นค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนอกเหนือจากที่ใช้ประจำวันอาจจะมีค่าค่าเรียนพิเศษ ค่าค่าเทอมของลูกแต่แต่ละแต่ละช่วงอะค่ะ
ก็สมมุติว่าของผมได้เดือนหนึ่งเจ็ดพันกว่าบาท ก็หักเป็นค่าข้าว สามพันกว่าบาท สี่พันที่เหลือก็คือเอามาฝาก แล้วก็ค่าคอมที่เหลือ สองพันกว่าบาทก็ เอามาเก็บไว้ในบัญชี มันก็จะเหลือตังค์เก็บอยู่ประมาณ หกพันกว่าบาทต่อเดือน
บางคนเนี่ยมีภาระมีลูกใช่ไหมฮะการที่ แล้วก็เราก็ให้ในส่วนของเวลาที่เขาต้องไปรับบุตรหลาน แล้วก็บางทีเขาเขาก็ต้องกลับมาทำงานต่อ เราก็ไม่ได้ฟิกว่าเฮ้ยห้ามนำบุตรหลานเข้ามา ฝากในออฟฟิศเราเราเราก็อำนวยความสะดวกตรงนั้นให้ว่า สามารถที่จะไปใช้เวลาในงานเนี่ยไปรับบุตรหลาน แล้วก็ยังกลับมาทำงานในเวลาที่มันยังไม่ไม่เลิกงานได้
ก่อนหน้านี้ก็จะมีก็จะมีขาดลามาสายบ่อย เงินเดือนที่ถูกหักไปก็เยอะ พอเขาได้เข้าร่วมโครงการนะคะพอได้เข้าร่วมโครงการพนักงานก็ เข้างานตามเวลาปกติมากขึ้นการหักเงินตรงนั้นก็จะลดน้อยลงค่ะ
ผมชอบชอบการทำงานแบบให้เขามีส่วนร่วมมากกว่า เราเราเคยเจอก่อนหน้านี้เราเคยเจอการทำงานแบบ เราคิด แล้วก็การให้ความคิดเห็นมันพนักงานไม่ค่อยให้ความคิดเห็นกลับมาเพราะฉะนั้น เราก็จะตั้งหน้าตั้งตาเดินโปรเจกต์หรือว่าทำคิดวิธีการไปโดยรูปแบบของเราเดียวซึ่ง ซึ่งก็อย่างที่บอกว่าอาจจะไม่ได้ ดีไปกับเขาอาจจะดีสำหรับเราแหละยังน่าจะดีสำหรับเราแล้วเพราะเราเป็นสิ่งที่เราคิดเราเราจะมีมุมมองด้านของของเราแค่ด้านเดียว ส่วนในมุมมองของด้านคนที่ทำงานอาจจะไม่ไม่สะดวกเขาบ้างบางประเด็นอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยผมก็เลยเน้นเน้นย้ำการให้ความร่วมมือในการ คิดร่วมกัน
จากที่ว่าส่วนบริส่วนออฟฟิศก็จะทำงานออฟฟิศส่วนช่างก็อยู่จะอยู่ส่วนช่างแต่ตอนนี้พอเราได้เข้าร่วมตรงนี้ เรา ได้ร่วมงานด้วยกันมากขึ้นมีอะไรคุยกันมากขึ้นอาจจะไม่จะไม่เป็นส่วนช่างจะไม่เป็นส่วนออฟฟิศแล้วตอนนี้จะเป็นพี่น้องแล้ว
การที่ผู้บริหารเข้ามามีส่วนร่วมกับโครงการนี้ก็คือทำให้เรามั่นใจ ว่าโครงการนี้จะต้องดีมากๆกับตัวพนักงานแล้วก็ตัวองค์กรค่ะ
มีค่ะเราวางแผนไว้แล้วแต่ยังไม่ได้เริ่มนะคะก็ เป็นโครงการที่ว่าเราจะปลูกปลูกผักเพื่อที่จะมาขายหรือว่ามาแชร์กันในออฟฟิศค่ะ
สุดท้ายเนี่ยวัตถุประสงค์ของของโปรเจกต์นั้นๆคืออะไร สิ่งที่ได้ผลตอบรับคืออะไรถ้ามันได้กับคนในองค์กรเป็นลำดับแรก ผลลำดับที่สองก็คือเป็นคนในในครอบครัวของบุคลากรเราเอง ทำให้เขามีสิ่งที่ดีมากขึ้นก็ก็ยินดีที่อยากจะมา ร่วมคิดแล้วก็ทำครับ